เซเว่นอีก เขามีเงินหมุนเลยพี่
เพราะว่า
ใจ
เออ
หนอ
ออกรถออกรถพวกนี้มานี่เราต้อง
หนอ ฉันเป็นสุขเหลือเกิน
ทำเอง เราไปทำนา ถ้าเราบ่มีคนทำเราออกไว้มันก็ทำ อืม แต่พูดถึงว่าถ้าเรามองไปไกลๆว่า เห็นตอนว่าเรากลับบ้านอ่ะ คุ้ม เรากลับบ้านไปเราบ่ได้ไปนับหนึ่งคือเขาแหละ มีหมดเนาะ
เรามีแล้วเนาะพี่เนาะ
เออมีแล้วเนาะเขายังนับหนึ่งกันเรานับสิบเลยเออจริง
<laughs>
ของเรามีแล้วเนาะ
มีทุนแล้วพี่บัดนี้
เออของ
ลูกเต้าก็สบายแล้วบัดนี้
มีเงินไปหมดละโอ้ยอยากทำนาไว้รถกูก็มีแล้วเนี่ยเสาที่ทำเลยมัน อย่างเขากลับไปเขายังไปเริ่มศูนย์ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมา
ความ
นี่
เรานี่มีเบิดแล้ว
สุขจะล้น
คือหน้าลาออกกลับไปเฮ็ดเกษตรเก่ง
ต้องล้นผ่าน
ซื้อผู้อย่างเนาะ
ข้างใน
อ่า
อ่าบ่มีเครื่องมือเนาะ
เพียงใด
ได้กลับมาเฮ็ดงานโรงงานเออได้กลับมาเฮ็ดโรงงานโรงงาน
จ้างหมดเนาะพี่เนาะ
เมื่อลมพัดผ่านผิวบางๆ
คือเก่านะ จากคนเป็นคนที่มีเงินนะกลายเป็นคนติดหนี้นะ
ฉันวอน เธอ ช่วย ผ่านมาทางนี
คือว่าการว่าจะกลับไปทำการเกษตรจริงๆนะ
้
เราต้องวางแผนไว้ก่อนว่า
สุขจะล้นกลิ่นหอมจางๆ
เราต้องมีเครื่องมือก่อนนะคนในบ้านต้องมีเครื่องมือเนาะเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อไว้
ที่เหลือไว้ก่อนจะลืม
ถามว่ามองไปไกลๆนะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะอยู่อย่างนี้ตลอดหมดละชีวิตคนเราเนี่ย มันมองไปอีกหกปีกลับบ้านนะ
นี่ตัวเราคงคลา
หกปีเราก็มีปิกอัพหรือเรามีอุปกรณ์เกษตรแล้วนี่
เท่าเรือบิน
โอเคละเราบ่ได้ไปนับหนึ่งคือเขาละ
จนสิ้นใจยังไม่ได้ วัน
แต่เรา
เรามีฐานแล้ว
เออมีฐานของเรามาแล้วนะ แต่ของกลับไปของบ่นับหนึ่งเออ
ไม่กวนใจ น้อง
มีเบิดเนาะเครื่องมือ
ไม่ว่า
เอาแต่เงินไปทำอย่างเดียวนะ
อะไร คิดแค่ฝ่ายเดียวก็พอ
เราบ่เอาของเรายังไงเราเราก็ได้นะ
ใจ น้อง
แต่ถ้าจะไปเอาพูดเงินเขาทำ
น้อง ฉันเป็นสุขเหลือเกิน
ก็ได้ แค่ ลูกพี่ลูกน้องกันทำ ขายข้าวโพดได้
อ่ะโอเคนะครับเบาๆวันนี้
หกแสนนะ ผมคิดเบิ่งเนาะ จากหลาย